กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับลมหนาวมาแบบนี้เรามาชมไม้สวยๆกันครับผมนะนี่วันนี้มีสีเหลืองเด่นเป็นพิเศษครับต้นนี้มีนามว่ากวักทองคำครับผมนะวันนี้โปรโมชั่นพิเศษครับในราคาเพียง240 บาทรวมส่งกันไปเลยทีเดียวครับใครสนใจต้นไหนเรามาดูกันครับผมนะต้นนี้กวักทองคำครับเป็นไม้สวยๆแบบนี้ครับใบสวยมากวันนี้เราจะเน้นสีแดงนะแล้วเอ้ยโทษสีเหลืองนะครับผมนะสีแดงจะแซมมา 2-3 ต้นพอเพราะว่าวันนี้เอาใจคนรักสีเหลืองครับผมนะอ้าวนี่ครับต้นนี้ครับผมนะอ้าวแล้วต้นต่อมาครับต้นนี้นะชมพูจนแดงเลยทีเดียวครับรวยทันใจฮะต้นนี้รวยทันใจนะฮะไม้สวยๆแบบนี้ครับแหมมีหลายช่อเลยทีเดียวรวยทันใจต้นนี้เป็นพุ่มใหญ่นะครับผมนะในกระถาง8 นิ้วนะแต่น้องอยากย้ายกระถางแล้วครับผมนะอ้าวใครเห็นว่าสวยเห็นว่างามก็เอากันไปได้เลยนะพี่น้องนะนี่แล้วต้นนี้ครับรัศมีจันทร์นะรัศมีจันทร์หลายคนถามหาครับเป็นไม้แพงในตำนานนะฮะรัศมีจันทร์นี่ลายเส้นเขาจะชัดเจนฟอร์มใบเขาจะสวยพี่น้องต้อนรับปีใหม่กันเอาไปได้เลยรัศมีจันทร์ครับผมนะนี่มีหลายช่อด้วยเป็นไงสีกำลังสวยกำลังงามเลยทีเดียวไปเปลี่ยนกระถางสวยๆให้เขานะรัศมีจันทร์นะครับแล้วตามด้วยต้นนี้ครับ แผ่นดินทองครับผมแผ่นดินทองนี่มีหลายช่อเป็นต้นที่งามที่สุดในสวนกันเลยทีเดียวแผ่นดินทองครับนะอ้าวนี่สวยๆแบบนี้มีหลายช่อนะจ๊ะไปปลูกไปนี่ดูแลกันให้งามเลยทีเดียวสำหรับแผ่นดินทองครับแล้วต้นนี้ครับบางกอกครับผมนะใบจะแดงแดงฮะนี่สูงมากเลยนะต้นนี้สวยเลยทีเดียวในราคา240 บาทจัดส่งฟรี240 บาทจัดส่งฟรีต้นใหญ่ๆเอากันไปได้เลยครับผมนะกับบางกอกต้นนี้ครับผมนะงามๆสวยๆเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะชำระหน้าบ้านหน้าเรือนกันได้เลยกับบางกอกต้นนี้ครับผมและต้นนี้ครับทองนพคุณครับแหมบอกแล้วว่าสีเหลืองมันมีหลายต้นครับนะเอาไปคู่กับนู่นเลยทีเดียวครับผมนะกวักทองคำแต่ต้นนี้ทองนพคุณใบกลมๆฮะถ้าทองนพคุณใบกลมฮะทองนพคุณนะครับผมนะถ้ากวักทองคำใบจลีนะฮะแล้วต้นนี้ครับนางลาวทองฮะเป็นไงฮะจะมีช่องไฟห้อยมาแบบนี้นะครับผมนะนางลาวทองครับ240 บาทจัดส่งฟรีครับผมนะมีใครรับก็เอากันไปได้เลยต้นนี้นางลาวทองมีเพียงกระถางเดียวนะพี่น้องหายากแล้วนะนางลาวทองครับผมนะใครรับก็เอากันไปได้เลยหรือโทรมาตามเบอร์ได้เลยแล้วต้นนี้ครับฝึกแดดให้เรียบร้อยครับมัทนาครับนะ240สวยมากนะเป็นไม้ที่อยู่แดดมาแล้วครับดูสีของเขาที่ครับมัทนาฮะและมีเพียงกระถางเดียวเท่านี้ครับผมนะใครรับก็เอากันไปได้เลยมัทนา 240 บาท 240 บาทจัดส่งฟรีครับจ่ายกันหน้าบ้านหน้าเรือนวันนี้มีแส้ม้ามา2ต้นฮะนี่เป็นพันธุ์ใบเล็กนะฮะใบเล็กนะครับผมนะดูฮะนะความเหมือนที่แตกต่างครับนี่เป็นพันธุ์ใบใหญ่นะครับผมนะมีใครรับก็เอากันไปเลยให้ราคาพิเศษนะครับนะสำหรับแส้ม้าครับ230 บาทจัดส่งฟรีเอากันไปได้เลยนี่ต้นนี้สวยๆแบบนี้ครับแส้ม้านะฮะนะทั้งใบเล็กใบใหญ่ครับเอาไปคู่กันเลยทีเดียวถ้าเอาคู่กันเนี่ยมีราคาพิเศษให้พี่น้องครับแต่ต้องมาคุยกันหลังไมค์นะโทรมาตามเบอร์โทรกันได้เลยครับผม